วันนี้เราจะมา จุดถ่านกันครับ วันนี้เราจะมาจุดถ่าน การจุดนะครับ การจุดเราต้องจุดไฟอยู่ด้านนอกก่อนนะครับ อย่าไปอย่าไปจุดในในส่วนในเต้ามันเลยเด้ต้องจุดตรงนี้ก่อนแล้วก็เอาเอาฟืนที่มันลุกแล้วเข้าไปนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย จุดจากด้านนอกก่อนนะครับ เราก็จะเห็นว่าไฟนะครับ ติดง่ายมากนะครับ ติดง่ายๆเลยนะครับ แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแป๊บเดียวครับรออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ รออีกหนึ่งชั่วโมง ครับ แค่ อ่า สามนาทีนะครับ เริ่มแล้วนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ ไฟจะบ่ออกด้านทั้งปากจนเกินไปนะครับไฟมันจะดูด จะดูดเข้าไปด้านในเลยนะครับเป็นเป็นระบบมันการการดูดของเตาถ่านมันก็จะดูดเข้าไปเลยนะครับ จะบ่ออกด้านปากว่าสั่นดอกควันจะบ่ออกด้านปากจนเกินไปนะครับ เห็นนะครับแป๊บเดียวนะครับสามนาทีนะครับจะดูดออกไปสี่เลยนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณอ่าเอาให้เวลาหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ นี่ควันควันจะเริ่มสีดำๆจักน้อยนะครับ เนี่ยจะออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับจะติดเลยเท่ากับบ่ต้องใส่ไฟด้านปากเลยนะครับบ่ต้องเอาฟืนใส่เลยนะครับ นี่คือระบบเตาถ่านแบบ อ่าที่ สรรหาแล้วนะครับ แล้วก็มาบอกต่อนะครับ นี่ครับเนี่ยห้านาทีนะครับนี่ ห้านาทีเท่านั้นเองนะครับนี่ห้านาทีผ่านไปนะครับ เราก็จะเห็นว่า เริ่มเลยนะครับนี่เริ่มจะติดนะครับนี่วันขนาดนี้เริ่มจะติดเลยนะครับ แค่ใส่ ฟืนดน ที่เอาอยู่ในกองไฟเท่านั้นเองนะครับ เราใส่ฟืนเฉพาะที่เราเอามาใส่แค่นั้นเองนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับนี่ ชุดแรกนะครับนี่ชุดแรก แค่นี้ครับเริ่มจะติดแล้วครับนี่ชุดแรกยังเพื่อนเดี๋ยวเอาฟืนชุดหลังใส่เลยนะครับ ก็จะติดแล้วเห็นไหม ใส่ฟืนบ่เกินสองชุดนะครับ ติดละนะครับง่ายมากเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับมันจะง่ายมากเลย อ่าเดี๋ยวต่อไปเราก็พอมันติดจักน้อยเราก็จะมาเริ่มใส่ในส่วนของทอนะครับทอ ทอน้ำส้มควันไม้นะครับ เริ่มติดแล้วนะครับ ง่ายมากนะครับวิธีนี้นี่ การรุ่นนี้นะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับการในการจุดจุดง่ายมาก แค่นี้นะครับชุดแรกนะครับนี่ ใส่ใส่ฟืนจุดชุดแรกเองนะครับ ใส่ฟืนจุดชุดแรกก็ได้ผลแล้วนะครับ เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะครับ โอเคแค่นี้เลยนะครับต้องไปเห็นอย่างมากมากแค่นี้ก็ติดแล้วนะครับจุดง่ายมาก ถ้าควันเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ถ้าเราสังเกตควันนะครับควันที่เป็นลักษณะนี้ก็คือ อันนี้หมายถึงว่ากำลังติดนะครับกำลังด้านหน้าด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับจะจะติดแล้วนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกแป้วก็จะทางออกแรงๆไว้นี่นะครับนี่เขาจะไหม้อยู่ด้านบนตรงนี้ก่อนเลย อ่าเขาจะเริ่มจากด้านบนเลยครับบริเวณไหม้ทั้งใต้นะครับ อ่าเพราะว่าไฟลุกขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะ ไฟด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมาติดด้านบนบนสุดตรงนี้เลยนะครับนี่ บนสุดตรงนี้อ่า ลักษณะของควันก็จะเป็น แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย แต่ทั้งหมดทั้ง ทุกด้านนะครับ ทุกด้านก็จะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านขวา ด้านซ้ายนะครับ นี่ด้านขวาซ้าย ทางออกมาแบบแรงๆเหมือนกันนะครับ ด้านสุดท้ายอีหลีนะครับแปลวแปลวสุดท้ายจริงๆก็เหมือนกันนะครับ เขาก็จะออกมาแรงๆแบบนี้นะครับ ส่วนด้าน อ่าด้านด้านปากที่เขาจุดนะครับ เขาก็จะประมาณ นี่นะครับอืม อันนี้เราใช้ชุดเดียวเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาปิดนะครับปิดตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องจงอ่าปองปองตรงนี้เด้เป็นเป็นท่ออากาศ ท่ออากาศเขาว่าท่านต่อ ท่ออากาศเขาเขาก็จะเอาประมาณอยู่ที่ ขนาดขนาดสองนิ้วนะครับอาจจะจงไว้ด้านด้านล่างสุดเลยเด้จะเอาไว้ด้านด้านบนบ่ได้เด้เขาจะเอาไว้ด้านบนจังซี่บ่ได้นะครับไฟไฟมันอ่ะเตาเตาเตาจะบ่ดูดไง <coughs> มันจะให้เตาบ่ดูดนะครับเราต้องเอาไว้ด้านล่างสุดนะครับเดี๋ยวเรามาปิด ปิดอ่าปิดเลยนะครับ การปิดก็ใช้ไม้ประมาณนี้นะครับที่เป็นไม้ไม้ร่องในตรงนี้ก่อนนะครับ มาวางตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า มันจะบริปิดหู้นะครับเอาสั่นล่างสุดเลย จากนั้นเราก็ใส่ดินที่ผสมกับ ขี้ต้มนะครับฟางเป็นฟางนะครับ ปิดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ทำให้เป็นขันเป็นเป็น ขันไว้ก่อนนะครับเพื่อเพื่อการถอดใหม่มันจะง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าไม้นี่แนะนำให้เป็นหูก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะบ่ได้ปิดถ่านนะครับ เพราะว่าไม้ถ้ามีหูที่แล้วมันเวลาเราปิดหมดมันมันก็จะบ่ปิดน้ำนะครับ นี่มันก็จะมีมีมีหูอยู่สองนี้นะครับ มันก็บ่บ่สามารถที่มันจะบ่ปิดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาดินมาเอิบ ในตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าปิด เป็นทีเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยจะได้แบบนี้เลยนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยด้านบนนี่ก็จะมิดนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะนี่นะจะเข้าก็จะโพในส่วนของ อ่ากระบอกไม้ไผ่นะครับ กระบอกไม้ไผ่เขาก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะถอดก็ได้บ่ถอดก็ได้นะครับ อ่าคันเฮาจะอยากถอดออกก็ได้นะครับ แต่ว่าบ่ถอดก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าก็แนะนำให้ถอดนั่นละเพราะว่าจะได้ปิดดินง่ายช่วงนั้นเนาะ แต่นั่นก็บ่แม่นปัญหาดอกครับก็เอาไว้สิบ่เป็นหยังเนาะ อ่าแรกๆก็จะควันมันอาจจะลดลงหน่อยนึงนะครับ อ่าแต่ว่าก็บ่เฮ็ดให้ถ่านถึงกับมอดนะ มันจะบ่มอดนะครับ มันจะมันจะเป็นแต่ในระดับแรกๆนะครับ ที่เฮากำลังปิดปากมันเนาะ ที่นี่เฮาก็ปล่อยไว้แบบนี้แหละนะครับ ปล่อยไว้ยาวเลยนะครับ จนกว่าเฮาจะจนถ่านมันจะไหม้หมดนะครับเฮาถึงจะ มาปิดนะครับ หลังจาก เรียบร้อยในส่วนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณให้มันไหม้ประมาณกลางเต้าเนาะ เราก็เอาทอนะครับทอทอ มาใส่ในส่วนของ น้ำส้มควันไม้นะครับ ในแป้วหลัง เนี่ยที่แป้วนี่นะครับ เราจะได้น้ำส้มควันไม้จากแป้วนี่นะครับออกไปนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ทันติดตั้งนะครับให้มาให้ให้ได้ได้ประมาณ ไปในระยะหนึ่งก่อนนะครับ เราจึงมาติดตั้งในส่วนการเอา น้ำส้มควันไม้นะครับ ผ่านไปมือหนึ่งกับคืนหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ควันก็ จะสีจางๆนะครับ จะเป็นจะเป็น ควันสีค่อนข้างจะเป็นสีน้ำเงินเนาะประมาณนั้นนะครับ สีฟ้าแก่ๆน้อยๆว่าซั่นต่อเฮาถ้าแม่นเฮามองนี่ก็ ก็บ่บ่บ่เห็นเด้ มองเกือบจะไม่เห็นนะ ควันควันจะเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าแม่นเราสังเกตหน่อยนึงก็เป็น อ่าในส่วนของควันนี่จะเป็นจะเป็นสีฟ้านะครับออกไปอย่างนั้นนะครับแต่ถามแต่แบบหามองอันนี้มันมันจะบ่ใครเห็นปานไหน แต่การถ้าเอามือไปขังสินะ โอ้ห่อนแห้งเลยนะครับ มันจะทางขึ้นนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นเลยนะครับห่อนแห้งเพราะว่าเพราะว่าด้านในนี่จะเป็นจะเป็นอ่าเป็นถ่านเนาะเป็นถ่านเป็นเป็นถ่านที่มี อ่าสีแดงเมื่อละว่าแดงใจวายเลยนะครับมันกำลังเข้าสู่ในส่วนของกระบวนการอบเนาะ มันกำลังอบนะครับในส่วนนี้มันกำลังอบ เข้ารออีกประมาณจากมือนี้นะครับมือนี้เท่ากับสามารถจะปิดได้ เอาสังเกตว่าควันนะครับควันสีนี้นี่แหละสีฟ้านี่นะครับ ควันออกเป็นสีฟ้าน้อยๆนี่มันยังเป็นมันเป็นทางเล่าออกมาอยู่นี่มันร้อนอยู่เนาะ ไอ้ตรงนี้อ่าควันตรงนี้หมดเลยนะครับ ควันตรงนี้หมดปุ๊บเราจึงถึงจะปิดได้เลยครับเราจะปิดทั้งสองด้านสามด้าน ทั้งหมดนี่ก็คือสี่ด้านเนาะปิดแป้วปิดแป้วสามแล้วก็ปิด ปิดด้านปากอีกนะครับปิดทั้งปากอีก ถ้าก็รออีกประมาณจากมือสองมือเราก็สามารถที่จะ เก็บถ่านได้เนาะ นี่ก็คือกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนฮอด จนฮอดขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพราะว่าตรงนี้ตะพ่นจะบ่ได้เอาเอาน้ำส้มควันไม้ได้เพราะว่ามันเป็นเป็นไม้ใต้นะครับ เป็นไม้ที่ใต้แหละเพราะว่าน้ำส้มควันไม้มันจะบ่มีคุณภาพ ที่หลังตะพ่นก็จะเอาเป็นไม้เป็นเนาะไม้เป็นนี่ก็คือไม้สดว่าง่ายๆจะเป็นไม้สดไม้สดนี่เราสามารถที่จะเอาเป็นน้ำส้มควันไม้ได้และน้ำส้มควันไม้นี่ก็จะมี คุณภาพดีนะครับ อันนี้ก็เอารอมันครับว่ามันจะ อีกจักหน่อยเขาจะมาปิดนะครับครับควันหายนะครับ ไอ้ควันหายเขาจะปิดแล้วก็มีขั้นตอน มาวัดถ่านเนาะควงถ่านแล้วก็เฮาว่ามันจะไหม้ดีขนาดใด มันจะได้อยู่จากกระสอบนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ